ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขานะครับ การต่อนกเขาใหญ่ มื้อนี้นะครับนกเขาใหญ่101ได้นำทีมงาน มาพบมาพ้ออาจารย์ นกเขาอีกท่านหนึ่งนะครับของ มันขึ้นอำเภออาสามารถหรือสุวรรณก็พอนี่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนกแล้วก็จะ มาถามมาคุยกับคุณพ่อเพิ่นอยู่พิกัดใดหาพี่น้อง เซียน นกเขานะครับ อยาก มาเบิ่งนำนะครับผมก็ได้ มาเบิ่งนำคุณพ่อเพิ่นขอแบ่งเพิ่นไปนะครับผม พื้นที่ก็เป็นป่ายางนะครับนี่ เป็นป่ายาง ตอนนี้เท่าที่เห็น นกที่มีในค่ายนี่ก็จะประมาณ10ตัวเนาะพ่อเนาะ เท่าที่ผมเบิ่งนี่ก็จะมีประมาณอยู่10ตัว เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งนกก่อน สนใจจังใดก็เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรคุณพ่อเพิ่นหลังคลิป แล้วก็ค่อยโทรสอบถามเพิ่นนะครับ <coughs> ก็ถือว่ามีแต่ตัว สวยๆนะครับเท่าที่ผม ย่างเบิ่งนี่นะครับ ถือว่าคัดไว้แต่สวยๆเนี่ยตัวนี้ก็พร้อมฝึกนะครับเป็นนกที่ ถึงขวบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ ออกฝึก แล้วก็ผมเห็นอาการเมื่อกี้นี่มันก็สู้แล้วนะครับ เปิดเสียงใส่มันก็คู่ใส่แล้ว นะนกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นริ้วหอยนะครับเป็นริ้วหอย นานๆหอยที่หนึ่ง แต่สวยครับตัวนี้สวย อันนี้ก็เป็นนกฝึกนะครับ แต่ยังไม่ทันได้ออกฝึก ถึงขวบแล้วนะครับโมนี่ที่ ส่วนนี้ ตัวนี้นี่ได้มา3 เดือนครับแต่ว่าผมก็เห็นอาการมันออกค่อนข้างจะสู้นกแล้วนะครับนี่ นกสำหรับนกตัวนี้นะ ก็มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแต่อาจารย์เพิ่นมีที่เด็ดคือเป็นนกต่อนะครับเป็นนกต่อที่ ค่อนข้างจะหมานเลยแหละเพิ่นว่า ออกยามใดได้ยามนั้น นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง กะ นี่นะครับ ค่อนข้างที่ผมถามมาละแวกนี้นะครับก็ว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ หมานนะครับอยู่แถว โซนแถวนี้นะครับผมไป 2-3 บ้านนะครับผมถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าอยู่นำพ่อใหญ่มีตัวนี้นะครับนี่มีตัวนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิถามคุณพ่อเพิ่นว่าพิกัดอยู่บ้านใดก็พ่อนี่ สวัสดีครับผม อยู่บ้านใดครับ บ้านหนองแล้งเนาะ ครับ บ้านหนองแล้ง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ผมทีมงานนกเขาใหญ่ 101 นะครับผม ในช่อง YouTube พี่น้องที่เลี้ยงนกเขาก็จะค่อนข้างจะรู้จักกันดีนะครับผม มีโอกาสเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งใน YouTube นะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ มาเบิ่งอาจารย์อีกท่านหนึ่งของอำเภอสุวรรณภูมินะครับ คุณพ่อชื่อหยังครับผม
ชื่อภาพ
พ่อภาพนะครับ คุณพ่อภาพเลี้ยงนกมาจักปีแล้วพ่อ
ว่า 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว โอ้ นะครับ เลี้ยงมา 10 กว่าปีแล้ว ผมสอบถามเนี่ย นกที่มันเก่งนี่ครับ อาการมันเป็นจั่งใด มันมีลักษณะบ่งบอกพิเศษกว่านกที่ทั่วๆไปบ่ นกที่มันสิไปเป็นนกต่อเก่งๆเนี่ย คุณพ่อเบิ่งจั่งใด
เบิ่งแต่ว่ามันเฮ็ดดีหรือบ่เฮ็ดดี มันเอานกหรือบ่เอา
ลักษณะนี่คือว่าเบิ่งตอนออกไปต่อ
ตอนไปต่อ ตอนมันขันขึ้นนกมาพาง มันสิดึงหรือบ่ดึง
มันสิดึงหรือบ่ดึง
นั่นล่ะ สำคัญตัวนั้น
มันสำคัญอยู่หั่น
กับนกเข้าไปแล้ว
ครับ
ตั้งตัวคู่เทื่อเดียวว่าเหยียบมันสิเซา
ครับผม
มันบ่ออดบ่หยังมัน
สู้ก็จริง แต่ว่าถ้านกป่าบ่เข้าเซาจั่งซี้บ่
นั่นล่ะนกจั่งซั่นบ่หมาน
บ่หมาน
บ่หมาน
โอ้ มันสิเก่งปานใดก็ซ่าง อันเฮาเอาไปขึ้นขันนี่ แต่มันบ่หมาน
บ่หมาน
โอ้ ตัวมันหมานมันเป็นจั่งใดพ่อ มันสิเฮ็ดจั่งใดอาการ
อาการมันดึงนกเข้ามาแล้ว สมมุติว่าลางโตจับอยู่จั่งซั่นบ่ล่ะ
ครับ
ลางโตมันสิทางนกป่าจนหลบ มันบ่ออด
ทางนกป่าจนหลบ อันนี้ก็บ่ดีบ่
บ่ดี
บ่ดี
บ่ดี มันทางแฮง
เออ
โพด
ตัวมันดีเด้บัด มันสิเฮ็ดจั่งใด
ตัวมันดีมันสิออด มันสิค่อยลดเสียงลงนะๆ
ลดเสียงลงค่อย
ค่อยๆออดเข้ามาแล้วก็เข้ามา คู่เทื่อหนึ่งบ่เหยียบ
ครับ
โดนๆมันสิหลอนคู่ขึ้นอีก ก็มาเหียก
โอ้
นั่นนกตัวมันหมาน
ตัวนั้นสิหมาน
ตัวนั้นสิหมาน มันดึงนกแบบนี้ คือ
มันดึงเอาเป็น
มันดึงเอาเป็น คันเขามาพางสิทางจาดจาดนั่นติ
บัก เอาสมมุติว่าบิน
เปิดหนีเลย
บักอันบินมาบ่ทันได้เหยียบอันต้นเฮียงดอก คู่ใส่แล้วนี่ ดีบ่พ่อจั่งซี้
ดีอยู่ คู่พางก็ดีอยู่
ครับ
แล้วตัวนี่ มันทางแห้งบ่ออดบ่หยังนกป่ามันก็เพลินไปเลย
โอ้มันย้าน
มันย้าน คือเจ้าขายไปนี่ล่ะ ลักษณะ
เก่งคักแต่ว่าหางบ่หมาน
เก่งคักบ่หมัน
โอ้
ตามเล่นนกมา
บัดนี้สมมุติว่าเอานี่สมมุติว่าผมไปหาซื้อนกจั่งซี้ ไปเห็นนกนี่บ่ได้เอาไปต่อดอกบ่รู้ว่าออกต่อนี่มันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าเบิ่งลักษณะ อยู่ในตุ้มที่ขังอยู่นี่
มันได้ตุ่มเตีย
เราเบิ่งได้บ่มีลักษณะหยังเบิ่งจั่งใดอากาศ
เบิ่งแต่ลายคอมัน
เออ ลายคอ ลายคอมันเป็นจั่งใด
มันสิที่ นกเฮ็ดดีบ่ดีนะ
เออถี่ๆไว้
เออที่ไว้ลายคอมัน
ลายคอถี่ๆล่ำๆ
แล้วคนเบิ่งกับเขาเจ้าเบิ่งขาเบิ่งหยัง
ครับ ลางคนก็เบิ่งขา
เบิ่งขาเบิ่ง
เบิ่งจั่งใดขามันเป็นหยัง
ขาเบิ่งบ่เป็นจักเที่ยไป
โอ้เบิ่งบ่เป็นสิเอาว่าลายคอล่ำๆถี่ๆ
แล้วคนว่าเฮ็ดดีบ่หลบนั่น
ครับ
ก็บ่หมานก็มี นั่นล่ะ
เฮ็ดดีบ่หลบ เฮ็ดดีๆนี่แหละแต่ว่าบ่ได้นก
บ่ได้นก ลางเที่ยไปนำกันเบิดมื้อบ่ได้
เออ อา
มันเป็นจั่งซั้นนก
อืม
ตัวมันสิหมานนี่มันสิออดเป็นคอยอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เจ้าสังเกตเบิ่งไปต่อ
อืม
หมอบอยู่จั่งซี้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
เขาเข้ามาลางโตมันสิดิ้นเนาะ
ครับ
หมู่มันดึงนกเป็นนี่ปีกเพิ่นสิทับทับ
โอ
ทับอยู่นี่
้มันสิลงตาด
หัวลงจั่งซี้แหม
มันสิลงตาดครับผม
นี่ล่ะ
หมู่จั่งซั้นสิหมาน
หมู่จั่งซั้นสิหมาน
สิบ่อยู่ซื่อๆสิบ่ดิ้นดันตุ้มสิบ่ไป
ไปลางหม้องคนก็ตั๋วว่านกดี
อา
อย่าไปเชื่อคนมักง่าย
ครับ ก็เป็นจั่งซั้นล่ะส่วนใหญ่
แต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่คือขายไก่น่ะคือเลี้ยงไก่นี่ล่ะ
เออ เอาไปต่อยามใดก็บ่ได้ก็มีแหน่ครับก็มีผู้
ตั๋วบ่เป็นเด้อข้อยเลี้ยงนกมา
ผู้ซื่อก็มีครับผู้บ่ซื่อทุกวงการครับก็มีแหน่ เออครับ
เลี้ยงมันขายบ่ได้ดอก
ครับ
ขายไปได้เทื่อเดียว
ขายได้เที่ยเดียวเนาะ
คือขายไก่จั่งซี้ล่ะ
ครับได้เที่ยเดียว
ได้เทื่อเดียว
บัดรุ่นนี่จ้างก็บ่มาหา
เขาบ่เหลียวเบิ่งหน้าซ้ำ
นั่นแหละครับมันเป็นจั่งซั้นล่ะก็ซื้อก็ บ่เบิดนะครับคดก็บ่นาน
นั่นล่ะ
นะครับ นี่ อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับผมพี่น้อง ท่านใดนะครับอยู่ละแวกนี้ อยู่ละแวกโซนอำเภอสุวรรณภูมิ สนใจนะครับผม นกเขาใหญ่ ไปเลี้ยง หรือว่าเป็นสายต่อนะครับเอาเป็นนกต่อก็ ค่อยมา เบิ่งสอบถามกับคุณพ่อเพิ่นมีเบอร์โทรบ่พ่อ
มีอยู่
เบอร์โทรหยังจำได้บ่
เอาเบอร์โทรมาให้เพิ่นแหน่
จำได้บ่
อยู่นี่จำบ่ได้หลายคนแล้วครับ วาด
082 129 3058 นะครับผม พี่น้องจำ ก็เปิดเบิ่งในนี่ละแล้วนะครับ ในช่อง YouTube ผมเนี่ย ถ้าเปิดพ้อก็สนใจจั่งใดก็มาสอบถาม เบิ่งแยงกับอาจารย์เพิ่น มีฮอดไก่ตีเด้ครับ นี่ ไก่ตีก็มีหลายตัวอยู่ เท่าที่ผมเห็นนี่ นกคู่อ่างมีบ่พ่อ มีจักตัวบ่
คู่อ่าง
ครับ มีคู่อ่างจักตัวบ่
มีตัวหนึ่งอยู่กำพุ่น หางสั้นๆ
ตัวสุดท้ายพุ่นเลย
เออ ตัวสุดท้ายครับ
โอ้ ตัวสุดท้ายพุ่น อ่างจักคำครับ
อ่างหลายอยู่
อ่างหลายอยู่ โอ้ นะครับ แต่ว่านกต่อนี่อ่างแม่นบ่
อ่าง
อ่างจนนับบ่ทันพุ่นละ
นับบ่ทัน
โอ้ นับบ่ได้พุ่นละว่ามันอ่างจักคำ นะครับ นกต่อที่คุณพ่อว่าเด็ดๆ นะครับ ก็คู่อ่างเกือบตลอดนะครับ
มีขัดหลาย มีหยังหลาย
ครับผม เป็นตัวที่เด็ด แต่ว่าถ้ามีผู้มาขอแบ่งนี่ก็แบ่งเนาะพ่อเนาะ
แบ่ง
โอเค นั่นนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรสอบถามอาจารย์เพิ่นนะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับบทสัมภาษณ์นะครับ เป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลาน ผู้มักนกเขานะครับ ชื่นชอบการต่อนกเขาคือกันนะครับผม เอา จั่งซั้นนะครับ ขอบคุณคุณพ่อที่ให้ข้อมูลนะครับผม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้นกเขาใหญ่ 101 ขอบคุณและสวัสดีครับ